การนัดซิ่งรถมอไซค์ ที่กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ ต่างมารวมตัวเพื่อวัดความเร็ว ที่เป็นกิจกรรมบางส่วน ที่ทางเทวดาเจ้าพ่อจัดขึ้น เพื่อเป็นการปลดปล่อยพฤติกรรม ของวัยรุ่นที่กระหายความเร็ว ที่จะจัดขึ้นในส่วนถนนโล่งๆและไม่ให้กระทบกับชาวบ้าน เฮ้ยวัยรุ่น วิ่งเอาพอประมาณพอ ส่วนที่ที่คนเยอะๆให้เบาและห้ามเบิ้ลรถ เข้าใจกันนะเว้ย ถ้าเข้าใจกันแล้ว ก็ลุยกันเลย